ตำรวจจับคนร้ายปาระเบิดหน้าเวทีรำวงย้อนยุคงานกาชาดแผ่นดินดอยลอยฟ้าอุ้มผางจังหวัดตากพบเป็นเยาวชน ซึ่งเป็นทหารชนกลุ่มน้อยในเมียนมาเบื้องต้นแรงจูงใจในการก่อเหตุเพราะแค้นอริเก่าในงาน เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ สิบสี่ ธันวาคม หกสิบเจ็ด มีรายงานว่าจากคดีสะเทือนขวัญชาวดอยอำเภออุ้มผางจังหวัดตากเมื่อกลางดึกของวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาได้เกิดเหตุคนร้ายเป็นชายไม่ทราบจำนวนก่อเหตุขว้างระเบิดไม่ทราบชนิดตกลงหน้าเวทีรำวงย้อนยุคภายในงานกาชาดแผ่นดินดอยลอยฟ้าอุ้มผางหมู่ที่หนึ่งตำบลอุ้มผางอำเภออุ้มผางจังหวัดตากซึ่งเป็นงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตสามศพทราบชื่อนางศรีธรธนการอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี เสียชีวิตที่ในที่เกิดเหตุ เด็กชายเพียวเพียวไม่มีชื่อสกุลอายุ สิบสี่ ปีสัญชาติเมียนมาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ และนายยอดรักเฉลิมเจริญกุลอายุ ยี่สิบสาม ปีเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอุ้มผาง นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสมากอีก หก คน โดยมียอดรวมทั้งผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บรวมกันจำนวน ห้าสิบหก คน กระจายตัวรักษาตัวที่โรงพยาบาลอำเภอแม่สอด และโรงพยาบาลอำเภอผางท่ามกลางความสะเทือนใจของชาวบ้านบนดอยลอยฟ้า อำเภออุ้มผางจังหวัดตากเป็นอย่างมากซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงแบบนี้มาก่อน หลังเกิดเหตุพลตำรวจตรีสำริดเอมกมล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากนายมาโนชโพเนียม นายอำเภออุ้มผางพร้อมพันตำรวจเอกสุภกรพิพัฒน์พิมพา ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอุ้มผางจังหวัดตากพร้อมฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันลงพื้นที่ไปตรวจจุดเกิดเหตุพร้อมตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดตากได้เข้าไปเก็บวัตถุพยานหลักฐานในคดีนี้อย่างละเอียดพร้อมประชุมทีมสืบสวนหลายชุดปฏิบัติการพร้อมสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุหลายปากจนมีข้อมูลเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีจนตำรวจสามารถติดตามจับกุมตัวนายดีดีไม่มีนามสกุลอายุ สิบหก ปีสัญชาติเมียนมา ซึ่งเป็นทหารชนกลุ่มน้อยในเมียนมา และเป็นผู้ก่อเหตุปาระเบิดถล่มผู้บริสุทธิ์และถูกจับกุมตัวได้ขณะหลบหนี ส่วนอีกคนทราบชื่อนายจริทูอายุ สิบเจ็ด ปีรับว่า เป็นเพื่อนมือปาระเบิดเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวทั้งสองไปสอบอย่างละเอียดจนนายดีดีรับสารภาพส่วนอีกคนรับเพียงไปเที่ยวงานกาชาดด้วยกัน ด้านพลตำรวจตรีสำริดเอมกมล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากกล่าวว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเรื่องสะเทือนใจและตำรวจสามารถติดตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้ขณะหลบหนี ซึ่งระหว่างนั้นต้องปิดช่องทางธรรมชาติที่ชายแดนอำเภออุ้มผางเพื่อป้องกันผู้ก่อเหตุหลบหนี ซึ่งขณะนี้แนวชายแดนอำเภออุ้มผางเปิดตามปกติหลังจับผู้ก่อเหตุไว้ได้แต่ที่น่าตกใจเนื่องจากผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนส่วนสาเหตุแรงจูงใจในการก่อ เหตุเบื้องต้นมาจากผู้ก่อเหตุคือนายดีดี ซึ่งเป็นทหารกองกำลังในประเทศเพื่อน บ้านในฝั่งเมียนมาได้พบเจอคู่อริเก่า ซึ่งมีเรื่องชกต่อยกันในอดีต และมาเจอกันที่งานกาชาดจนเกิดเป็นเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น ส่วนระเบิดที่ผู้ใช้ก่อเหตุเป็นระเบิดสังหารรุ่น เอ็ม เค ทู ซึ่งมีใช้ในทหารประเทศเพื่อนบ้าน ขณะนี้ตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอุ้มผางดำเนินการต่อไป ขณะที่นายมาโนช โพเนียม นายอำเภออุ้มผางจังหวัดตากกล่าวว่าขณะนี้ทางอำเภออุ้มผางพร้อมฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันตั้งจุดรับเรื่องผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวที่หน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภออุ้มผางทั้งนี้ เพื่อเร่งเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบให้เร็วที่สุดสำหรับระเบิดสะเทือนขวัญชาวดอยอำเภออุ้มผางจังหวัดตากซึ่งเกิดในงานกาชาดซึ่งเป็นงานใหญ่ประจำปีทำให้มีผู้เสียชีวิตสามศพบาดเจ็บรวมผู้เสียชีวิตทั้งหมดห้าสิบหกคน ซึ่งทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่เรียกร้องให้ทางการเพิ่มความรักษาความปลอดภัยในทุกงานเทศกาลในพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดตากทั้งหมดทั้งนี้เพื่อป้องกันเหตุร้ายลักษณะดังกล่าว ไม่ให้เกิดขึ้นได้อีกในอนาคต